สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับทีมงาน Auto Smart Broker นะครับ วันนี้จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการหาข้อมูลลูกค้าที่อยู่ในระบบของ Auto Smart Broker ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราต้องล็อกอินเข้ามาที่นะครับเราเข้ามาที่ website ของ autosmart.co.th ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ค้นหาข้อมูลกรมธรรม์นะครับ คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราลอง search ดูสักคันหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง เคสนี้จะโชว์ทุกอย่างเลยนะครับ คือเข้ามาจะเป็นเจ้าของรถนะครับ ชื่ออะไรนะครับ สถานะนะครับ สังเกตจะมีสถานะ Active จะเป็นสีเขียวนะครับ เคสนี้จะมีทั้งที่เป็นพรบนะครับ เป็นของบริษัทอะไรนะครับ ชื่อลูกค้านะครับ วันคุ้มครองนะครับ แล้วก็เป็นของ ตัวแทนท่านไหนนะครับผม เคสนี้มีพรบ2เคสอ๋อโอเคนี่ครับ วัน คุ้มครองยังไม่หมดนะครับ ด้านล่างจะเป็นประเภทนะครับ ประเภทก็เหมือนกันนะครับ เคสนี้แสดงว่ามีการแจ้งต่ออายุเข้ามาก่อนที่กรมธรรม์เดิมจะหมดอายุนะครับ เนาะก็เป็นการ search ง่ายๆนะครับ ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักคันหนึ่ง นะครับ คันนี้ชัดเจนนะครับว่ากรมธรรม์ที่เป็นประเภทหนึ่งนะครับ สถานะเนี่ย expire ไปแล้วของคุณสมปองนะครับ หมดอายุไปแล้วนะครับ เป็นของตัวแทนท่านไหนนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับพรบก็หมดอายุไปแล้วนะครับ แต่มี ประเภท3นะครับที่ยัง active อยู่นะครับ มีการแจ้งงานประเภท3อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเอาไว้สำหรับนะครับ เวลาที่เราไม่สะดวกในการค้นหาที่เป็นเอกสารที่เป็น paper หรือ เวลากลางคืนนะครับที่เราอยู่ กำลังนอนอยู่แล้วรถลูกค้าเกิดเหตุไม่รู้ว่า รถของเขาเป็นประกันอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องไป search หาที่เป็นเอกสาร ก็มา search หาง่ายๆ ในนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะโชว์งานที่แจ้งกับเรามาทั้งหมดนะครับ ว่าจะมีว่ากรมธรรม์นั้นๆเป็นประเภทอะไรนะครับ เป็นของประกันอะไรนะครับ เป็นประเภทไหนเนาะเบอร์ call center ต้องโทรเบอร์อะไรนะครับ ยังคุ้มครองอยู่หรือเปล่าเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้เลยให้กับลูกค้าได้เลย ก็คือเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานในการ service ลูกค้า นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมมีเรื่องของการ คิดเบี้ยนำส่งนะครับให้กับ ตัวแทนทุกๆท่านนะครับว่าระบบของเราเนี่ย ทำไว้ให้แล้ว นะครับแล้วเข้าไปดูตรงไหนแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ